คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณไปทำสีผมใหม่หรือว่า ใครทำสีผมประมาณนี้ป่ะ <coughs> หรืออีกในหนึ่งเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูสวยขึ้นหล่อขึ้นสดใสขึ้นมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะอีกในหนึ่งใครบางคนอาจจะชอบพูดอ้อมๆเนาะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าจะมัวแต่พูดอ้อมค้อมไม่ได้เราต้องพูดตรงไปตรงมาสักทีหนึ่งหรือแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาสักที curl คือลอนนะคะมันก็จะแบบโค้งๆใช่ป่ะมันไม่แบบตรงแนวอะไรเงี้ยHow could you forget me เธอลืมฉันได้ยังไงหรอ แสดงว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยสนใจเขาหรือเปล่าจนเขาคิดว่าคุณน่ะลืมเขาไปแล้วไม่ใส่ใจเขาแล้ว คุณยังจะเปิดโอกาสให้เขาอยู่ไหมคะหรือปิดโอกาสให้เขาละบางคนเนาะอาจจะเจอกันในตึกนะคะที่ทำงานที่พักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นประตูลิฟต์ประตูเปิด <laughs> คุณจะให้เขาโดยสารลิฟต์ไปด้วยกันหรือเปล่าหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะยอมรับเปิดรับเขาหรือเปล่าหรือไม่รับเขาแล้วอีกในหนึ่งบางคนนะอาจจะเคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าขึ้นลิฟต์ไปด้วยกันด้วยหรือเปล่าคะขึ้นตึกเขาอยากจะพาคุณไปดู rooftop หรือเปล่า ชมวิวแบบสูงๆหรือเปล่าคะ ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยI'm scared of losing you ฉันกลัวนะที่จะสูญเสียเธอไปนะคะ อึดอัดบางเคสบางกรณีไม่ได้ติดต่อกันเนาะ รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วนะที่จะแบบไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะI feel so lost without you รู้สึกแบบชีวิตมันเป๋ๆอะค่ะสูญเสีย ราวกับชีวิตเสียศูนย์เมื่อไรคนสำคัญเช่นคุณหรือคนที่เคยให้ความสำคัญเขาเช่นคุณไม่รู้จะไปทิศทางไหนดีนะคะ สับสนอยู่ เขาอยากจะมาใช้ช่วงเวลาแบบเดินเล่นค่ะในยามค่ำคืนกับคุณแล้วก็แบบว่าได้สบสายตากับคุณแบบเปล่งประกายเนาะใครบางคนอาจจะเคยอยู่ในยามค่ำคืนด้วยกันนะแล้วก็ เขาไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเขายังจะมีหวังในความสัมพันธ์นี้อีกไหมแต่ว่าก็ยังหวังอยู่นะคะอยากจะมามองสบตาคุณด้วยแหละอยากรู้ว่า ในดวงตาของคุณนั้นน่ะยังคงมีเขาอยู่หรือเปล่านะคะนี่ไง Do you still wanna see me เธอยังอยากจะเจอฉันอยู่ไหม อยากเจอไหมคะ?